ตายแล้ว ไม่ทันแล้วล่ะอ้า อ้า โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ว้ายทำยังไงดีล่ะ
เอ้ยน้องสาว มานั่งซ้อนพี่ไหมล่ะน้อง
อาจารย์โอนิซึกะ
เฮ้ บึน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  เฮ้ย แต่วันนี้อากาศดีจริงๆเลยนะเนี่ย ซิ่งไปเที่ยวทะเลเลยดีไหมเอ่ย
ไม่ได้นะคะ อีกนาทีเดียวก็จะสายแล้วนะ
รู้แล้วนะพูดเล่นแค่นั้นเองล่ะ
อ้า อ้า อ้า
เบรก เห็นไหมล่ะ ทันเวลาจริงๆด้วย
ขอขอบคุณค่ะ
โอนิซึกะนี่นา
ซ้อนมาข้างหลังด้วยนะอาจารย์ฟูยุสกินี่
จริงเหรอ
ทำไมมาด้วยกันล่ะเนี่ย
เฮ้ยมีประคองกันลงจากรถด้วยว่ะ
คู่นี้เขาดูสมกันพิลึกแฮะ
เยี่ยมจริงๆเลยนะคะไม่นึกเลยว่าซิ่งมอเตอร์ไซค์แล้วมันจะรู้สึกสบายใจแบบนี้อย่างกับเหาะได้เลยนะคะ ฉันอยากจะสอบใบขับขี่มั่งจังเลยนะคะเนี่ย
แล้วไปถึงไหนกันล่ะ
คะ
ยังจะทำเป็นงงอีกกับอาจารย์โอนิซึกะน่ะ
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็เริ่มชินกับการทำงานเป็นครูแล้วนี่นะจะมีเรื่องชวนฝันสักเรื่องสองเรื่องมันก็ไม่แปลกจริงไหมล่ะคะฮะ
ถึงถึงไหนนั่นเหรอคะฉันกับอาจารย์โอนิซึกะไม่ได้คบกันแบบนั้นสักหน่อยนะคะ
อาจารย์ฟูยุซึกินี่เป็นคนดูง่ายดีนะ ถ้าถูกถามว่าไปถึงไหน ก็ตอบแบบสบายๆว่าไปแค่โชนันนี่เองหรืออะไรก็ได้นี่นา
ค่ะ
อ้าวเธอฉันก็ไม่ได้ตั้งกฎว่าห้ามมีความรักหรอกนะแต่ในโรงเรียนนี่นะมันมีคนที่ปากเสียอยู่เยอะเหมือนกันระวังตัวด้วยล่ะ
อ๋อ โอ๊ยขอโทษนะคะฉันเดินไม่ดูทางเองนะคะ
อ๋อไม่หรอกครับผมเองก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน เลยไม่ทันเห็น แล้วอาจารย์ฟูยุสกิเนี่ยเป็นไรหรือเปล่าครับ
ฉันไม่เป็นไรมากหรอกค่ะต้องขอโทษจริงๆค่ะฉันเนี่ยซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะ อาจารย์เทชิงาวระ ใช่ไหมคะที่สอนเลข
ดีใจจังเลยครับ ที่คุณยังอุตส่าห์จำชื่อผมได้เนี่ยดีใจมาก
ยังมีอาจารย์อีกหลายคนเลยค่ะที่ฉันจำชื่อสลับกันอยู่เรื่อยนะคะ
เป็นไงบ้างครับ ชินกับโรงเรียนนี้บ้างหรือยัง
ก็พอได้ค่ะ แต่ฉันเพิ่งมาสอนได้ไม่นาน ยังไม่ค่อยเข้าใจความคิดของพวกนักเรียนเท่าไหร่เลยล่ะค่ะ
งั้นเหรอครับ
จะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะหมู่เนี้ยรู้สึกว่าจะนอนไม่ค่อยหลับ เหมือนกับตื่นเต้นอยู่เรื่อยนะคะ รู้สึกคล้ายกับมีใครคอยมองเราอยู่ตลอด
ผมเข้าใจครับ ตอนแรกผมก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน
เอ๊ะ อาจารย์เทชิงาวาระก็ตื่นเต้นเหมือนกันเหรอคะ
<laughs> ทำไมล่ะครับ ผมก็มีเรื่องตื่นเต้นได้เหมือนกันนี่นะ
จริงสินะคะ ขอโทษค่ะ
พยายามเข้าเลยครับ ในฐานะที่เราเป็นอาจารย์เหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
ให้ตายสิทำตัวไม่ได้ดีหน่อยไม่ได้หรือยังไงนะมิสเตอร์โอนิซึกะเนี่ยอย่างเมื่อเช้าได้เห็นกันหรือเปล่าครับขับรถก็ซิ่งน่าดูยังกับพวกอันธพาลเลยนะมอเตอร์ไซค์ก็น่าเกลียดยังกล้าขับในโรงเรียนอีกนะครับ unbelievable จริงๆเลยนะครับ
แต่ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าจะมีอาจารย์กล้านั่งซ้อนท้ายแบบนั้นด้วยอะค่ะ
ท่าทางที่มิสฟูยุสุกิมีต่อโอนิซึกะนี่ก็ค่อนข้างจะ dangerous มากเลยนะครับ
เหรอครับ จริงเหรอครับ
แค่ดูตาเธอก็รู้แล้วนะครับ รู้แล้วอย่าไปบอกใครนะครับ Top Secret นะครับผมได้ยินข่าวลือว่ามีคนเห็นโอนิซึกะออกมาจากอพาร์ตเมนต์ของมิสฟูยุสุกิด้วยนะครับ
อาจารย์สกุระ
อ่ะครับ
ผมว่าเรื่องส่วนตัวของคนที่เป็นอาจารย์น่ะไม่สมควรนำมาวิจารณ์กันนะครับจริงไหมครับ
แต่แต่แต่ว่ามิสเตอร์เทชิงาวาระอ่ะฮะ เหรอ
ผมแค่ไม่อยากเสียรุ่นพี่ดีๆที่น่านับถืออย่างคุณไปเท่านั้นเองนะครับ อาจารย์สกุระอิ
เออจริงสินะ แหมจริงๆด้วยสิเนี่ย
เราไม่ยอมให้ใครมาทำลายภาพพจน์ของฟูยุสกิอาซึสะหรอก เพราะเธอเป็นของเรา
โอ้ยโอ้ยโถ่เอ้ย ใครกันนะ ใครกันนะที่เอาอะแดปเตอร์มาต่อไว้ตรงเนี้ย
อะแดปเตอร์ของผมเองล่ะ
เออเออขอโทษขอโทษทำข้อมูลหายหรือเปล่าเอออาจารย์เอ่อซาชิสึไคงาวาระ
เทชิงาวาระครับ
เออช่างมันเถอะนะ ก็แค่ดาวน์โหลดภาพโป๊มาดูเล่นทางเน็ตแต่นั่นเองใช่หรือเปล่าล่ะ
ผมไม่ดาวน์โหลดของแบบนั้นมาดูหรอกอาจารย์
โอ้ จะทำเป็นฝืนมาหน่อยเลยนะ ไว้คราวหน้าผมจะก๊อปปี้ภาพเด็ดๆมาให้ดูเอาไหมเล่า ดาวน์โหลดภาพเด็ดส่งตรงมาจากต่างประเทศเชียวนะอาจารย์โซชิงาวาระเอ๋ย
เทชิงาวาระครับ
ผิดอีกแล้ว
ผมไม่ได้จบมหาวิทยาลัยอันดับห้า แล้วก็เกลียดผู้ชายประเภทที่ไม่รู้จักความละอายมากที่สุดเลยล่ะจะบอกให้
คือคือเออ สมัยนี้คนเราเนี่ยมันต้องปากกัดตีนถีบไปเท่านั้นแหละคุณคนที่จบมหาลัยโตเกียวแต่หางานทำไม่ได้ก็ยังมีเยอะแยะไปเลยนี่นะ แต่ก็นับว่าพวกเรายังโชคดีนะเนี่ยมีเงินเดือนออกทุกเดือนถ้าจะมีข้าวกลางวันกินฟรีอีกด้วยนะจริงๆมะ <laughs> อ้าวอาจารย์ชาซิงาวระ เออ นี่เราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ทำไมนะ ทำไมผู้ชายแบบนั้นถึงมาอยู่โรงเรียนเดียวกับเรา เราจบมหาวิทยาลัยโตเกียวใช่นะ แต่คิดว่า ต้องมาสูดอากาศเดียวกับมันก็รู้สึกเวียนหัวคลื่นไส้แล้วนะเนี่ย
อาจารย์ อาจารย์คะ
เออเออขอโทษนะอาจารย์ใจลอยไปนิดน่ะ
อาจารย์สอนที่โรงเรียนแล้วยังต้องมาสอนพิเศษตามบ้านแบบนี้อีกก็เหนื่อยหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรหรอก
รอเดี๋ยวนะคะจะให้เขาเอาน้ำชามาให้อะค่ะ หนูว่าพักสักหน่อยดีกว่านะคะอาจารย์
ใจเย็นไว้เราต้องใจเย็นไว้ เจชิงาวาระซึงุรุพอได้กลับบ้านก็มีอาคาเดียอย่างเธอรอเราอยู่ใช่แล้วแค่เปิดประตูเข้าไป กลับมาแล้วจ้ะ อาซึสะ วันนี้รู้สึกว่าจะผอมไปหน่อยแล้วนะ
แหม ไม่เอาหน้ามิสโกะนี่ละก็
เพื่อนผู้หญิงที่เคยเรียนด้วยกันอีกแล้วสิ สนิทกันดีจังเลยนะ
ลดราคาเหรอ ช่างเถอะยังไงฉันก็ใส่ของมียี่ห้อไปโรงเรียนไม่ได้อยู่ดีก็ฉันเป็นครูนี่นา
ใช่แล้วล่ะ เธอไม่น่าจะชอบของแบบนั้นหรอกต้องเป็นชุดที่ดูสะอาดใช่แล้วชุดกระโปรงสีขาวเหมาะกับเธอที่สุดเลย
แต่ตอนนี้ฉันอยากได้คอมพิวเตอร์มากนะ iMac อันนั้นแหละจ้า
แค่ได้ยินเสียงของเธอเท่านั้น อะดรีนาลินมันก็สูบฉีดเข้ากระแสเลือดของฉันแล้ว นี่แหละอาคาเดียของฉัน โลกที่แสนจะ perfect ของฉัน
เดี๋ยวนะรู้สึกจะมีโทรศัพท์เข้ามาฮัลโหลอ้าวอาจารย์นิสกาเหรอคะ
เออ
แหมอาจารย์นี่อะไรก็ไม่รู้นะคะ จริงเหรอคะ
ฮะ รอเดี๋ยวเธอนะอาซึสะ ฉันต้องปกป้องเธอให้ได้คอยดูสิ
I love you!
ฮัลโหลว่าไงยะ เหรอจริงเหรอ ร้ายจริงๆเลยนะเธอนี่
อรุณสวัสดิ์ครับ
อาจารย์เทชิงาวาระขึ้นรถไฟสายนี้ด้วยเหรอคะ
ครับจากคุงายามะนะครับ
ชื่อก็เหมือนกันค่ะทำไมบังเอิญอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้เลยนะเนี่ย ฉันขึ้นรถไฟแทบไม่ทันทุกวันก็เลยไม่ทันสังเกตแล้วมั้งคะ
วันนี้มาเช้าได้เหรอครับ
กะว่าจะไปใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนพิมพ์งานหน่อยนะคะ
ก็น่าจะทำให้เสร็จที่บ้านนี่ครับ ไม่มีคอมพิวเตอร์เหรอครับ
ไม่มีนะสิคะถ้ามีก็คงจะสะดวกกว่านี้หรอกนะคะ
ถ้าไม่รังเกียจผมให้เครื่องหนึ่งเอาไหมครับ
เอ๊ะ
แล้วผมจะสอนวิธีใช้ด้วยเลยก็ยังได้นะครับถ้าว่างก็แวะไปที่บ้านผมสักครั้งสิครับ
ไปสิคะต้องไปแน่ค่ะเพื่อคอมพิวเตอร์สักอย่างนี่นาเป็นเมื่อไหร่ดีคะ
ได้สิครับ พรุ่งนี้ผมต้องเตรียมเอกสารของโฮมรูมมะรืนนี้ก็ อ๋อจริงสิ ถ้าจะว่างก็คงมีแต่คืนนี้เท่านั้นแหละครับ
ได้ค่ะฉันไปแน่ดีใจจังเลยค่ะทีเนี้ยก็ไม่ต้องลำบากอีกแล้วล่ะค่ะดีจังเลย อ๋อถ้าฉันมีคอมพิวเตอร์ที่บ้านก็แปลว่าใช้อินเทอร์เน็ตได้ด้วยสินะคะโอ้งั้นก็ดีเลยจะส่งเมลให้สนุกไปเลยล่ะค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์จ้า
อ้าว วันนี้ไม่ได้มาพร้อมอาจารย์อนิสกาละครับ อาจารย์ฟิสกินี่หลายใจจังแฮะ
เออไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเธออาจารย์ไม่ใช่เพื่อนเล่นของพวกเธอนะ อาจารย์ฟิสกิอย่าไปสนใจดีกว่านะครับ
นั่นน่ะสิคะ
เอาละไปกันเถอะ
อาจารย์ฟูจิสุกิ อรุณสวัสดิ์ครับ เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยทำอะไรของคุณเนี่ย
อาจารย์โอนิซึกะ อาจารย์โอนิซึกะ
แย่แล้ว
เดี๋ยวอาจารย์โอนิซึกะ อาจารย์โอนิซึกะ
อาจารย์โอนิสกะเหรอ
อาจารย์โอนิซึกะฟังหรือเปล่าเนี่ยนี่มันทรัพย์สินของโรงเรียนนะไม่ใช่ชุดที่มาใส่ไว้เล่นนะปะโทอาจารย์โอนิซึกะหยุดเดี๋ยวนี้ไม่หยุดก่อนเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อน
นั่นโอนิซึกะคุงเหรอ แหม
ทำเป็นได้ใจไปเถอะน่าโอนิซึกะ อีกไม่นานโลกของฉันก็จะกลายเป็นโลกที่ perfect ที่สุดฉันไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางหรอกอาซึกะต้องเป็นของฉันด้วย เท่านี้ก็เรียบร้อย อ๋อ อะดรีนาลินมันสูบฉีดอีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็ความดันในเลือดของเราต้องพุ่งถึงขีดสูงสุดแน่ <laughs> คืนนี้น่าจะสำเร็จด้วยดีนะ เชิญครับ
แหมห้องสวยจังเลยนะคะ จัดไว้เรียบร้อยที่จริงๆ ผนังกับโซฟาก็เป็นสีขาวเข้าชุดกันด้วยนะคะ
อ๋อนั่งก่อนสิครับเดี๋ยวผมจะไปรินน้ำชาให้
อ๋อ ฉันไม่
เอาเถอะครับ คุณเป็นแขกของผมนี่นา แล้วก็ยังมีนั่นไงครับ
เอ๊ะ อ๋อเนี่ยเหรอคะ Power Book เนี่ยมันเล็กดีจังเลยนะคะ เอ๊ะ แล้วนี่มันเชือกอะไรเหรอคะ
ลองดึงดูสิครับ
จะดีเหรอคะ
เชือกนั่นน่ะผมเตรียมเอาไว้ให้คุณมาดึงโดยเฉพาะนะครับ
เตรียมให้ฉันเหรอคะ อ๋อ
ไม่ต้องกลัวหรอกครับ แค่กล้าหน่อยสิ
นี่มัน
ผมคอยเฝ้ามองคุณมาตลอด นี่คือข้อพิสูจน์ไงครับ
อาจารย์เทชิงาวาระ
ผมคอยปกป้องคุ้มครองคุณตลอดเวลา ผมไม่ปล่อยคุณไปหรอก
อาจารย์
แต่เราก็รู้อยู่แล้ว ว่าความเป็นจริง มันไม่ได้เป็นไปตามที่คิดไว้ทั้งหมดหรอก ไม่แน่นะถ้าเธอมาเห็นรูปถ่ายพวกนี้เข้าเธออาจจะกลัวจนหนีไปเลยก็ได้ แล้วถ้าเธอรู้ว่าจากหน้าต่างห้องเรามองเห็นห้องเธอด้วยแล้วก็ แต่เราไม่ยอมให้พลาดแน่นอน อุตส่าห์วางแผนให้เธอมาหาเราถึงห้องได้แล้ว เราไม่ยอมเสียชื่อเสียงกับตำแหน่งทางสังคมไปหรอก เราไม่ใช่คนที่จะประมาทถึงขนาดนั้นหรอกนะ เราจะใช้เวลาอยู่กับอาซึสะแค่สองคน ต่อหน้าเชือกที่ห้ามดึงเด็ดขาดนี่แหละ และคราวนี้ ก็จะไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางเรากับอาซึสะอีกต่อไป ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามแผนที่วางไว้ เบต้าเฟเนฟามินมันแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเราเลย มาแล้ว เชิญครับเย้
วันนี้ อ๋อเดี๋ยวสิอาจารย์เทชิกาวาระ เป็นอะไรไปอ่ะเปิดประตูหน่อยสิเปิดประตูหน่อย
ทำไมนะ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาที่นี่นอกแผนเรานี่นะเรื่องแบบนี้ไม่ได้อยู่ในแผนที่เราวางไว้ เรื่องผู้ชายคนนั้นจะรู้ว่าเราวางแผนการลับเอาไว้ก็เลยคิดจะมาขัดขวางเราอย่างนั้นเหรออะไรกันเนี่ย ฮะอะไรกัน นี่นายถือใจเข้ามาได้ยังไงกันเนี่ยฮะเจ้าบ้า
ยังไงล่ะเหรอก็ใช้ลวดอะสิอาจารย์อยากไม่เปิดให้นี่นะ
เจ้าของห้องไม่ให้เข้าก็เปิดเข้ามาเองแบบนี้เลยเหรอ ไหนกลับไปซะเถอะหน้า วันนี้ฉันจะมีแขกคนสำคัญมาหาด้วย
อ๋อถ้าเป็นฟุจิสุกิแล้วก็ไม่มาหรอก
เอออะไรนะ
เห็นบอกว่าลูกศิษย์กำลังมีเรื่องด่วนนะนะก็เลยรีบไปเมื่อตะกี้นี่เองอะ
ไม่มา อาซึสะของเราไม่มาเลยเนี่ย
เพราะอย่างนั้นก็เลยวานให้ฉันมาแทนยังไงแล้ว อันนี้ใช่ไหมคอมพิวเตอร์ที่ว่าน่ะ
ไม่ใช่
เออ
นั่นมันจีสามสี่ร้อยที่เพิ่งซื้อมาใหม่ต่างหากเออเฮ้ยนี่ให้ไว้ไหนเข้าไปอย่างนั้นนะฮะเอออย่าดึงสิเดี๋ยวสายมันหลุดหมดปะท่อเฮ้ย
อ๋อ แล้ว แล้วนี่มันเชือกอะไรล่ะเนี่ยฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อรู้แล้วล่ะของขวัญให้ฟูจิสุกิจังใช่ไหม ดึงแล้วก็มีสายรุ้งพุ่งออกมาละสิเข้าใจคิดนี่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าจับมันนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่นาแค่ขอดูนิดเดียวเท่านั้นเองนะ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 
เฮ้ยช่างเถอะหน้าไปได้แล้วไหนนี่บุคคลประเภทไหนกันแน่เนี่ยอ่ะนี่ power book ที่ฉันเตรียมไว้ให้อาจารย์ฟูยุสกิ รีบเดี๋ยวแล้วก็ไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยไปเลย
แม่ไม่ยอมให้ฉันดึงเชือกจริงๆเลยเหรอเนี่ยชักสงสัยซะแล้วสิ
เอ้ยไม่ต้องสงสัยหรอกนะรีบกลับไปได้แล้ว ขอร้องละแค่หน้านายฉันก็เวียนหัวไปหมดแล้วล่ะไปรีบไป
เข้าใจละแค่กลับก็พอใจแล้วใช่ไหม กลับก็ได้แต่มันก็น่าสงสัยนะเนี่ย
เอาเถอะหน้าแล้วแล้วเข้า
เออแต่
เฮ้ย
มันน่าสงสัยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าบ้าหยุดนะขอร้องเลยอย่าทำแบบนี้เลยขอร้อง
เฮ้ยเสร็จฉันละ เข้าใจแล้วล่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหม
ถ้าขอร้องถึงขนาดนั้นแล้วก็ มันก็ยิ่งทำให้ฉันอยากดูมากขึ้นซะด้วยแล้วสิเนี่ย
อ้าว อะไรนะเจ้าบ้า
เอาละนะ
เฮ้ยหยุดนะ อย่า
เด้อ
อย่าดึงนะอย่าดึงอย่าดึง อย่า
เฮ้ย
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงอย่า เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นก่อนสิอาจารย์เทชิกาวาระโอ้ยมันเป็นโจ๊กนะโจ๊กอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องพูดอ่า อ่า อ่า
เอออาจารย์เทชิงาวระ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ออกไปซะ
หา ผมว่าไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับหรือจะให้เรียกรถพยาบาลนะฮะ
ถ้ายังไม่ออกไปอีก คราวนี้ฉันจะฆ่าแกจริงๆออกไปซะ ออกไป
เออ เออ
ถ้าไม่รีบกลับไปแล้วก็ เฮ้ยอย่า
ไปก็ได้
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอนิสกะ จบแค่มหาวิทยาลัยอันดับห้ายังกล้ามาโยมโหคนที่จบมหาวิทยาลัยโตเกียวอย่างเรา ยอมไม่ได้แล้ว ขอดูเถอะว่าจะเป็นยังไงต่อไป เลยทำให้มันเข้าใกล้อสุสะของเราไม่ได้อีกเลยขอให้ดูสิ
อย่างนั้นเหรอคะ ถ้านั่นเป็นเรื่องจริงแล้วก็ ต่อไปจะต้องกลายเป็นปัญหาใหญ่แน่ อ๋อค่ะ ฉันเชื่อใจอาจารย์เทชิงาวาระแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ยังไงก็ต้องขอพิสูจน์ว่ามีเรื่องแบบนี้อยู่ในโรงเรียนจริงๆนะคะ ยกให้สมาคมกวาดล้างความเสื่อมเสียทางการศึกษา เป็นคนจัดการเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ อาจารย์เร็วๆอย่างนั้นนะเราไม่ปล่อยให้ลอยนวลอยู่ในวงการศึกษาหรอกค่ะ ค่ะ ไว้ใจได้ค่ะ
งั้นก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ ผมเองก็เป็นอาจารย์ระดับเดียวกันคงไม่มีอำนาจถึงขนาดสั่งไล่ออกได้หรอกครับ ถ้าได้คุณโอตามาลำบากเป็นธุระให้ ก็จะขอบคุณมากเลยล่ะครับ
ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนักหรอกนะคะ อาจารย์เทชิงาวาระเองก็คอยดูแลฮิเดมิลูกสาวของเดียนมาตลอดนี่คะ ค่ะ อาจารย์ที่ชื่อโอนิซึกะอะไรนั่นน่ะ ฉันไม่สนใจหรอกว่าจะถูกใจท่านผอ.สักแค่ไหน ยังไงเราก็ต้องหาทางจัดการกวาดล้างให้สิ้นซากจนได้ล่ะค่ะ
อาจารย์ว่าไงคะ
อาจารย์เทชิงาวาระน่ะก็มีเรื่องปรึกษาเกี่ยวกับที่โรงเรียนนะจ๊ะ
อืมเหรอคะ
ไปนอนซะเถอะลูก พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า
ค่ะ
โอนิซึกะ ตราบใดที่ยังมีมันอยู่ โลกของเราก็ไม่มีทางเป็นโลกที่ perfect ได้ ต้องหาทางกำจัดมันซะ ยอดจริงๆอาซึสะจะมาทำอาหารให้เรากินถึงในห้องแบบนี้น่ะ
ถนอมร่างกายหน่อยสิคะอาจารย์ เพราะอาจารย์น่ะ เป็นของหนูนี่นา เลียเท้าหนูทีสิ